จังหวัดกาฬสินธุ์เปิดงานเทศกาล วิสาขปุณณมีปูชาอย่างยิ่งใหญ่ด้วยขบวนแห่เครื่องสักการะพระธาตุยาคูและนางรำกว่า สองพัน คนรำบูชาพระธาตุยาคูท่ามกลางทะเลธุงและอุโมงค์ธุงแห่งแรกของประเทศที่ชาวกาฬสินธุ์ร่วมกันรังสรรค์เพื่อนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างจังหวัดเข้ามาร่วมชมวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายศุภศิษย์ ก่อเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์จุรีรัตน์ ก่อเจริญยศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นายธวัชชัยรอดงามนายปราชญาอุ่นเพชรวรากรนายสำเริงม่วงสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอทุกอำเภอข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมขบวนน้ำสงฆ์พระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและขบวนแห่เครื่องสักการะพระธาตุยาคูขันหมากเบงและพานบายสีสามชั้นจากซุ้มประตูเมืองไปยังพระธาตุยาคูโดยมีชาวจังหวัดกาฬสินธุ์จากทุกอำเภอเข้าร่วมขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่สวยงามตระการตา จากนั้นนายศุภศิษย์ ก่อเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดงานเทศกาลวิสาขปุณณมีปูชาซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยางพระธาตุยาคู ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่ ท่ามกลางทะเลธุงที่สวยงาม กิจกรรมที่จัดขึ้นประกอบด้วย พิธีอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสรงน้ำพระธาตุยาคู การรำบูชาพระธาตุยาคู รวมนางรำกว่า สองพัน คน ร่วมรำบูชาพระธาตุยาคูอย่างพร้อมเพรียงและสวยงาม การเวียนเทียนและห่มผ้าองค์พระธาตุยาคู นอกจากนั้นยังมีการแสดงแสงสีเสียงชุดฮอยเสมาพิมพาพิลาปตื่นตากับการแสดงของหมอลำกาฬสินธุ์เฟสติวัล โดยจะรวบรวมศิลปินหมอลำชื่อดังจำนวนมาก มาเปิดการแสดงนำโดยวีรพงษ์วงศิลป์ ศิลปินภูไทย มีการแสดงโปงลางสังคีตะอีสานจากโรงเรียนร่องคำ และการประกวดสาวงามภูจิตาฟ้าหยาด พร้อมจับจ่ายซื้อของในตลาดโบราณเฮือนอีสานที่แต่ละอำเภอได้มาสร้างไว้เป็นสัญลักษณ์และอนุสรณ์ ส่วนสินค้าที่โดดเด่นก็คือประเภทผ้าไหมแพรวา ผ้าไหมพื้นบ้าน ในราคาหลักพันจนถึงหลักหมื่นและหลักแสนบาท ในงานนี้มีไฮไลท์และมีสีสันที่สะดุดตาคือจัดให้มีการประกวดพานบายศรีสามชั้นเข้าร่วมในขบวนแห่ของแต่ละอำเภอและผลการประกวดพานบายศรีสามชั้นได้แก่รางวัลชนะเลิศพร้อมเงิน หนึ่งหมื่น บาทจากอำเภอหนองกรุงศรีโดยสภาวัฒนธรรมอำเภอหนองกรุงศรีเป็นผู้ส่งเข้าประกวด รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งจากอำเภอสหัสขันธ์จำนวนเงิน เก้าพัน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองจากอำเภอนามนรางวัล แปดพัน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามจากอำเภอสมเด็จรางวัล เจ็ดพัน บาท และเรียงตามคะแนนของแต่ละอำเภอประกอบด้วยอำเภอเขาวง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ อำเภอกุฉินารายณ์ อำเภอฆ้องชัย อำเภอห้วยผึ้ง อำเภอดอนจาน อำเภอนาคู อำเภอท่าคันโท อำเภอคำม่วง อำเภอร่องคำ อำเภอสามชัย อำเภอกมลาไสย อำเภอยางตลาด และอำเภอห้วยเม็ก รางวัลอำเภอละ ห้าพัน บาท นายโกสิทธิ์ภูครองจิต ในนามตัวแทนของคณะกรรมการที่ประกวดพานบายศรีสามชั้นกล่าวว่าจากงานวิสาขปุณณมีปูชาครั้งนี้ได้มีจำนวน สิบแปด อำเภอส่งพานบายศรีสามชั้นเข้าประกวดพร้อมขบวนแห่ซึ่งบ่งบอกถึงงานศิลปะหัตถกรรมที่สวยงามที่มีความประณีตในการประดิษฐ์ประดอยดอกไม้ที่สดและวัสดุธรรมชาติของแต่ละอำเภอเบื้องต้นทางคณะกรรมการได้ตั้งเกณฑ์ไว้ให้เน้นวัสดุธรรมชาติเป็นหลักตรวจดูชิ้นผลงานในเชิงประจักษ์อย่างละเอียดด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเราไม่ได้ดูที่อำเภอเล็กหรืออำเภอใหญ่จะเน้นดูผลงานที่ออกมาอย่างรังสรรค์ที่สวยงามที่สุดและในส่วนอำเภอหนองกรุงศรีที่ได้ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนั้นถือว่าเป็นชิ้นผลงานที่สะดุดตาของคณะกรรมการทุกท่าน โดดทิ้งคู่แข่งออกมาไกลมากยอมรับฝีมือในงานหัตถศิลป์ดอกไม้สดและก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับผลงานของแต่ละอำเภอด้วยเช่นกัน ในปีนี้จะมีจุดเช็คอินเพิ่มขึ้นคือมีอุโมงค์ธุงนำมาผสมผสานวัฒนธรรมความหลากหลายของแต่ละอำเภอโดยการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์อารยธรรมทวารวดีจังหวัดกาฬสินธุ์สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์สร้างคุณค่าและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจทำดีทำงานและทำเงินสืบสานภูมิปัญญาพื้นถิ่นกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนและสร้างความร่วมมือส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดใกล้เคียงได้ร่วมอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกับกิจกรรมที่จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รังสรรค์ด้วยความตั้งใจนักท่องเที่ยวจะได้อิ่มตาอิ่มใจอิ่มบุญและอิ่มท้องอย่างแน่นอน
ญาต วิจารณ์คะแนนเรื่องทำกระทงนะฮะทำพานบายศรี ที่ได้อันดับหนึ่งนะครับ
จากงานงานวิสาขะนะครับที่ พระธาตุยาคูนะครับได้จัดให้มีการประกวดพานบายศรีบูชาองค์พระธาตุนะครับก็แต่ละอำเภอนะครับเป็นตัวแทนส่งใน สิบแปด อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้นำพานบายศรีมานะครับผลชนะก็ จะได้ประกาศในลำดับต่อไปแต่ว่าท่านคณะกรรมการได้เซ็นอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นเอกฉันท์นะครับมีลำดับที่ต่างๆตามที่จะแจ้งต่อไปนี้นะครับก็คืออันดับหนึ่งนะครับก็คือ อำเภอ เป็นพานบายศรีจาก อำเภอหนองกรุงศรีนะครับได้รางวัลชนะเลิศรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับด้วยความวิจิตรนะครับลงตัวสวยงามคือชิ้นงานโดดเด่นนะครับเป็นชิ้นงานถือว่าเป็นชิ้นงาน เป็นคนเก่งมาทำนะครับสะดุดตาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับลำดับที่สองก็จะเป็นสหัสขันธ์นะครับตามด้วยอำเภอนามนและสมเด็จนะครับที่หนึ่งนี้โดดออกมาไกลมากครับ <laughs> ชิ้นงานยอมรับจริงๆขอชื่นชมทางหนองกรุงศรีนะครับที่ได้ร่วมสืบสานนะครับ งานศิลปะงานหัตถศิลป์สาขาดอกไม้สดนะครับดอกไม้ใบตองก็คือบายศรีครับเป็นงานชิ้นหนึ่งที่สมควรที่จะอนุรักษ์ไว้ในโอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่ง ลำดับอื่นก็จะมีลำดับที่สี่นะครับก็จะเป็นเขาวงนะครับตามด้วยอำเภอเมืองแล้วก็กุชินารายคล้องชัยนะครับห้วยพึ่งดอนจาน อำเภอนาคูท่าคันโท คำม่วงร่องคำสามชัยกำมะลาไสยยางตลาดและห้วยเม็กนะครับเนื่องจากว่า เกณฑ์มาตรฐานเกณฑ์แรกๆก็คือเรา สนับสนุนให้ใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาตินะครับมีหลายอำเภอที่ใช้วัสดุทดแทน นะครับเป็นวัสดุประดิษฐ์ก็ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ก็เอาตามเกณฑ์นะครับถือว่า ตามที่ได้ดูได้ชมเชิงประจักษ์นะครับทางคณะกรรมการได้มั่นใจอย่างยิ่งว่าเรา เราได้ตัดสินได้อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับไม่ได้ดูหน้าอำเภอว่าเป็นอำเภอเล็กอำเภอใหญ่นะครับก็ดูเนื้องานนะครับก็ขอขอบคุณทางและขอแสดงความยินดีทางอำเภอหนองกรุงศรีนะครับที่ได้
ครับขอบคุณครับ
รังสรรค์งานชิ้นนี้มาร่วมงานเป็นชิ้นงานที่สวยถือว่าจะได้เผยแพร่ในโอกาสต่อๆไปนะครับ
ครับ
ปีหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ข่าว News24 กาฬสินธุ์ สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าว อนงนาสาธรรายงาน